Reloading. Cover me.
อืมถ้าถ้าถ้าภาคงั้นก็ขึ้นแต่ภาคข้างบนนี้
เอาละครับ
คุณอภิชินครับคุณอภิชินเดินมาแล้วครับ
เดินเข้าไปสองฝ่ายพัฒนาครับ
ฝ่ายพีวันครับมาเจอกันแล้วครับเอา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 
เอาแล้วอภิชินตายครับผมคุณโอมได้ไปอีกหนึ่งคิวครับผม
โอ้ เลือดเลือดคุณโอมนะครับยังร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอยู่เลยนะครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ยมันแปลกจริงเมื่อกี้เดี๋ยว
Potato Aim หรือเปล่าครับเนี่ย
ดู replay ได้เข้าทุกเม็ดกูยืนยัน
เอาละครับทั้งสองฝ่ายเดินหากันอภิชินเปิดก่อนครับ ยังไงอภิชินหลบหลบล่าโดนไปแล้วครับผม
เจ็บคอแย่
กลายเป็นสิบสามเอ้ยยี่สิบสามต่อสิบสองเย้
ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับกูเห็นนะ
ทำอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยแม่งผ่านไปเลยนี่หว่า
เอาครับ เอาสองฝ่ายวิ่งหากันวิ่งหากัน
ติดคานครับตากล้องครับตากล้องก็ติดคานครับ
ติดครับ เอาไปชินอ้าว
อ้าว
อะไรครับเนี่ย
อีกสองนาทีสามสิบวินะครับระหว่างยี่สิบห้าคิวกับสิบสองคิวนะครับใครจะเป็นฝ่ายใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
จะมีโอกาสพลิกไหมเอาโอ้โหโดนยิ้งข้างเข้าไปแล้วครับ
เอ ย สีข้างถลอกแล้วครับคุณอมกฤษโดนยิงข้างจนแบบพังหมดแล้ว
เอาครับอภิชินมองหากำลังมองหาเหยื่อ
อะไรครับเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ
ยิงสวนเข้าไปโอ้กิจตายครับผม
้
แตกไอ้เหี้ย
สู้ไม่ได้เพราะเขาอยู่ที่สูงกว่าใช่
headshot ไปครับ เอาไปแล้วครับ มีการปล่อยช็อคอาร์
เปิด
ซี ครับแต่ช็อค อาร์ซี
ออกอาซี
ก็เป็นเหงา
เอาแล้วก็ผมว่ากูนะ
โอ้ยอภิชินยิงไปตายอีกแล้วครับตอนนี้ทั้งสองคนใช้ปืนเดียวกันนะครับผมไม่มีใครเปลี่ยนปืนแล้วก็ไม่มีใครใช้ปืนต่างกัน
อ้าวเหี้ยกูเหลือนัดเดียว
อ้าวแล้วครับ
เอาแล้ว
One Bullet in a Dream ครับ
มาเล่นแล้ว วันบูเลตครับ
เก็บปืนออมมาเล่นละ
พอจะนั่งแล้วเอาแล้วโอ้ยขนาดเหลือแม็กเดียวยังเก็บได้ครับผม
เจอครับเจอเอา ครับปืนกลับมาทำร้ายเจ้าของเองครับโอ้โหคุณอภิชินเขาหยิบปืนของคุณอมกฤษขึ้นมายิง
ยิงอะไรอม
อมกิจกำลังหลบครับ
<laughs> ยิงลมครับ
ตอนนี้หาฝ่ายต่างฝ่ายต่าง
กูแล้วไม่เห็นกูแล้ว
เห็นกันแล้วครับเห็นแล้วครับ ทำยังไงครับผม
หนึ่งนาทีสามสิบวินะครับกับยี่สิบเก้าคิว
เอาปาลงท้อไปแล้ว
โมโนทอฟติดหลังคานะครับ
เอาครับอมกิจเลือดเหลือเหลือน้อยไปครึ่งหลอด จะเอายังไง เอาโดนไปแล้วครับผมระยะไกล
อมกิจกระดึบอ้าวตายครับสามสิบต่อสิบสองครับดูจากสภาพนะครับหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวิน่าจะไม่มีการ น่าจะเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับเอ่อของ
แต้มขาดแล้วครับผม
แต้มขาดขาดเลยนะครับขาดไปแล้วครับ
โอ้โหเมื่อกี้ลองช็อตครับผม
หายข้องใจเลย
มองทันไหม ไหนอมกิจครับอมกิจไม่ยอมครับผม
อมกิจไม่ยอมครับยังคิดว่าตัวเองจะกลับมาพลิกได้นะครับสู้อย่างสุดฤทธิ์อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับปืน
มาเองครับ นะครับ ปืนลูกตุ๊ดครับผมเอ้า
เอาครับปืนลูกตุ๊ด
ครับอะไรครับโอ้โห
ปืนลูกตุ๊ดจะอ้าว
อุตส่าห์ใช้ปืนลูกตุ๊ดยังจะแพ้เขาอีก
ปืนลูกตุ๊ดเองยังตายอีกไอ้เหี้ย
เล่นผิดระยะโอ้
โอ้มาแล้วครับ
โง่จริงๆครับผม
สี่สิบห้าวินะครับคุณอภิชินจะเปิดไหมครับ skill skill สุดท้ายนะครับจะเปิดไหมครับ
โอ้ย
โอ
ยิ้งระยะไกลเข้าไปอีกครับผม
ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย ตาตากล้องกูไปไหนแล้วก็ไม่รู้ คุณโอมกฤษนะครับยิงไปด้วยปืนพกนะครับ Desert Eagle นะครับ ยิงยังไม่เข้าสี่สิบวิเอ้ยยี่สิบวิสุดท้ายนะครับเอ้ามาเจอมาเจอหน้ากัน เออสงครามปืนพกนะครับสงครามปืนพก เออเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวปืนพกทำไมมันยาวจังเลย <laughs> ทำไมปืนพกยาวจังเลย
วายวะเนี่ยเหี้ย
มามา
สิบวิ สิบวิครับ ห้าวิครับ
สิบวิสุดท้ายครับห้า
จบแล้วครับ
สี่สามสองมาบนพร้อมไปเพื่ออะไรครับ
เกมนี้ก็จบไปด้วยสกอร์สามสิบสามต่อสิบสามนะครับโดยฝ่ายของคุณอภิชินจะเป็นคนนำ
ใส่
ขอบคุณที่มารับชมครับ
กราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกับคู่เด่นคู่ดังประจำนี้ระหว่างโอมกิตกับภูนรันพงศ์ครับผม
ยังไม่เอาใช่ไหมยิงชอบ เป็นเด็ก ไอ้เหี้ยเอามึงเป็นนี่เหรออ้าวโอ้ยเป็นนี่ skin สวยด้วยไอ้เหี้ย
ทำการเลือกปืนกันอยู่ครับโอมกิตเลือกอะไรเฟนิกซ์ครับผม ส่วนนรันพงศ์เลือกอะไรเอ่ย ภูนรันพงศ์ก็เลือกเฟนิกซ์เช่นกันครับแต่อันนี้ไม่ได้แต่งใคร เอานะครับเจอกันแล้วครับ
โอ้
เป็นโอมกิตแล้วครับคนแรกที่เก็บคิวหนึ่งไปได้ครับผมนรันพงศ์ไม่ยอมครับ
ไอ้เหี้ยน่าสะบัดเลย กูเสกช้าไปนิด
เปลี่ยนปืนเป็นนี่เสร็จ เอาครับโอ้ย เอาครับอมกิตนอน กิตเข้าไปหลบในบ้านแล้วโตครับ
ไหนวะไอ้เหี้ย
เอา reload โอ้โหนัวกันมันเลยครับผมสุดท้ายเป็นนรันพงศ์ที่เก็บคิวเข้าไปได้ครับผมตอนนี้สกอร์เสมอครับหนึ่งหนึ่ง
ไปไหนวะ ไม่เจ็บสิบนัดเลยเหรอวะ
ปล่อยเวลาไหลครับคู่นี้ ไม่รีบ เน้นรอบคอบเน้นชัวร์ไว้ก่อน ครับเห็นกันแล้วครับเอายังไงครับหลบ เฮ้ยอมกิตเปิด
โอ้ย
เป็นอมกิตที่เก็บสองคิวต่อหนึ่งไปได้ครับผม
ไอ้สัส
เอายังไงครับ
โคตรเหี้ยเลย
อมกิตกำลังจะนอนครับ โดนสโลครับ อมกิตเขาเปิดเขาเปิดเต็มเต็มครับผมอมกิตเก็บไปได้อีกหนึ่งคิว
โดนสโลถึงไอ้นี่ด้วยเหรอ
อ๋อ อันนี้ครับสองฝ่ายเกิดคนละที่ครับ เข้ามาแล้วครับ ครับเรียบร้อย อันผมยิงไปนี่ครับอยู่ข้างหน้าเจอกันแล้วเต็มเต็มนารันพงษ์ที่เก็บคิวไปได้ครับผมรอบนี้
นักภาคนักภาคกีสปอร์ต
แมงวันเกาะจมูกกูด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นสปอร์ต นะครับตอนที่ต่างฝ่ายต่างหากันอยู่เอ้ยเฉียดกันนิดนึงได้เจอกันแล้วเฮ้ยเท่ากันแล้วครับผมแต้ม
ปืนคิดเหรอแยกคู่ได้ไหนเฮีย
ใช่ใช่คล้ายๆกันอะ
กด V กดวีแยกคู่วะ
กิสปวี
ครับอมกิจกำลังไปหานรันพงศ์ครับอีกฝ่ายครับนรันพงศ์อยู่ที่สูงกว่าได้เปรียบครับ ยังไม่ตายครับอมกิจ
เจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บหนักครับเจ็บหนักแต่เรียบร้อยแล้วครับ
นอนนะ
ยืนยันคิวครับผม
ยืนยันคิวคือ
ตั้ง
confirm หรือเปล่าไอ้เหี้ย
ออกมาแล้วครับเจอหน้ากันทั้งสองฝ่าย
ไอ้เฮียทำไมยูไอเหมือนไอ้นี่วะเรโบซิกเลยวะ
อุ้ยเต็มเต็มครับผมกลมนรันพงศ์
โอมนรันพงษ์อะไรวะ
ห้าต่อสามครับผม <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย ครับนารันพงศ์อยู่ที่สูงกว่า มีมีได้เปรียบไหม ผมกิจก็ขึ้นที่สูงเหมือนกันครับเดินลงมาละ ต่างนี้ต่างฝ่ายยังไม่เห็นกันครับผม เอาเริ่มเห็นกันละมีการเปิดด้วยปืนพกครับผม ขวางระเบิดแล้วนารันพงศ์ขว้างระเบิดแล้วครับ ไอ้อมกิจรู้ทัน
แม่นนะเมื่อกี้แม่นนะ
อมกิจรู้ทันครับผม ตอนนี้ต่างฝ่ายก็พยายามจะหนีหน้ากันครับผมไม่รู้จะหนีกันทำไมมึงก็ต้องยิงอยู่ดี
ว่ามันมันกว่าแข่งชิงแชมป์ประเทศอีกเลย
<laughs> เอาครับเจอหน้ากันแล้ว เข้าเลยไหมครับประจันหน้ากันแล้วครับอมกิจเปิดก่อน มันไม่รู้ตัวครับ อุ้ยนั่นรันพงษ์เก็บคิวไว้ได้ครับผม
อุ้ยอะไรนะโอม
ผมกิจเกิดใหม่แล้วครับผม
ล่างไม่ทันใช่ไหม
ตอนนี้ต่างฝ่ายกำลังหากันนี่ เอาแล้วครับนรันพงษ์ยังไม่เห็นเอ้ยเริ่มเห็นแล้ว เปิดนรันพงษ์เปิดก่อนครับ
เล่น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 ลิ้นเล่นลิ้นไอ้เหี้ยนี่เล่นลิ้น
ผมกิจเจ็บหนักครับผม อุ้ยเป็นนรันพงษ์ที่เก็บไปได้ครับผมตอนนี้แต้มหกต่อสามภายในเวลาหกนาที เกือบเจ็ดนาที เอาแล้วครับผม ต่างฝ่ายยังคงไม่เห็นกันครับ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรอะ
ตอนนี้เห็นแล้ว ครับผมนรันพงษ์เปิดก่อนครับ ผมกิจเปิดไปจัดการด้วยปืนพกครับผม เอาครับยิงสวน
โคตรขยะเลยเหี้ย
อุ้ยเมื่อกี้เป็นการแอดฮอกใส่กันนะผม อ่านารันพงษ์เก็บคิวไม่ได้ครับ
ไม่ใช่หมายถึง
ว่าถ้ากอบชัยยังอยู่นะมันกว่านี้อีก
หมายถึงไอ้เนี่ย หมายถึงไอ้เหี้ยเนี่ยล้างกูเนี่ยโคตรขยะเลยไอ้สัส
อย่าว่าเพื่อนอย่าว่าตัวเองด้วย ไอ้ขยะ
ไอซ์วอล
นะครับเปิดเติมนะครับ กลายเป็นโอมกิจที่เก็บมาได้นะครับรอบนี้ผม เอาแล้วครับแต้มห่างกันสี่แต้มดูซิว่าเราจะพลิกกลับกันได้ไหมกับองกิจ เอาแล้วครับ เจอหน้ากันไหมเอ่ย เจอองกิจเห็นเนาะนั่นพงษ์แล้วเรียบร้อยครับแต่นั่นพงษ์สวนกลับไปได้
โอ้ย
สุดยอดจริงๆครับผม
มึงจะช้าเหมือนไอแพดมึงไม่ได้นะเว้ย
เรื่องเฟนิกซ์นี่ยกให้เขาจริงๆเพราะเขาเล่นเป็นอยู่ปืนเดียว
แต่ไอโอม ไม่แต่เรา
อ่ะครับผมกินเห็นก่อนครับ เปิดครับนารันพงษ์ก็เก็บไปได้อยู่ดีครับผม
เราเคยแซวนะไอแพดช้าสุดในกลุ่มโลก
เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดเทพแห่งเฟนิกซ์จริงๆครับนารันพงษ์เนี่ยเล่นเป็นอยู่ปืนเดียว
อ่ะปืนอื่นก็ได้เอาก็ล่ะ
อ่า
มึงสโคปแม่งเลย
นั่นแหละ อมกิจบอกเฟนิกซ์ไม่ไหวครับขอสู้ด้วยปืนพกดีกว่า เก้าหนึ่งครับ เปิดเข้าไปแล้ว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสู้กับเฟนิกซ์ในระยะนี้โอ้โหเหนื่อยหน่อยนะครับ ไม่ได้ อุ้ยระยะกลางระยะนี้ยิงกันไม่โดนสักนัด เป็นนารันพงษ์ที่เก็บได้อีกหนึ่งคิวครับผม สิบเอ็ดต่อสิบสี่แล้วครับภายในเวลาห้านาที เดี๋ยวซิว่าเราจะพลิกกันได้ไหม
ยุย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 
เห็นกันแล้วครับผมเปิดโอมกิจไปสไลด์แต่ติดครับผม ตอนนี้รันพงษ์ชิวๆครับแต้มแต้มเยอะขาด
เพิ่มพื้นที่ครับ
เกือบขาดแล้วครับ เอาแล้วครับ
ข่าวหรือกูอีก
ทำไมวะ ไม่กูของมึงมันบวกกันตลอดเนี่ยของกูมันเล่นระยะไง
ตอนนี้ต่างฝ่ายยังไม่เห็นครับนารันพงศ์ก็เย็บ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 ไปเย็บมาเหมือนกับน้องคนนั้นคนนี้เลย
โอมมึงเจอคู่ต่อสู้แบบรูปแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนมึงต้องทำการบ้านใหม่เนี่ย
เอาอุ้ย การใช้ killstreak ครับผมนารันพงศ์ อุ้ย Predator missile ครับผม เป็น killstreak ที่ลูกตุ๊ดจริงๆครับผม
เอาไอ้เหี้ย
อ่าการลบล้างก่อนเปิดก่อน โอมกิจเปิดก่อนครับได้เปรียบ
ไอ้เหี้ยเปิดกล่องกูไม่เห็น
จับได้บีโทนี่เป็นไงวะ
มีการโครี่เกิดขึ้นครับ
ถ้าจับได้บีโทมึงใช้ป่ะอมถ้าจับได้บีโทมึงใช้ป่ะ
เอาครับต่างฝ่ายยังคงไม่เห็นกันเจอหน้า เป็นโอมกิจที่เปิดแล้วยิงไปได้ครับผม รอบนี้รันพงษ์ไหวตัวไม่ทันครับ อย่านิ่งนอนใจครับแต้มขาดก็อย่านิ่งนอนใจ
ใจไอ้เหี้ย
ของมึงไม่อ่านป่ะตอนเล่น
อุ้ย
ไม่ใช่อม
Desert ระยะนี้ครับ โอ้ยตอนนี้เป็นมหาสงครามปืนพกปะทะพกครับดูซิว่าใครจะได้แต้มไปตอนนี้อมนรันพงษ์
โปเตโต้เอมยิบหายเลยปืนพกกูเนี่ย
นรันพงษ์เจ็บหนักแล้วครับ เอาครับอมกิจอมกิจหนีก่อนครับ
มึงดูดิเหี้ย กูเล่นปืนพกไม่เก่ง
ต่างรีเลือดครับรีเลือดเต็มแล้วไม่ไม่ไม่อมกิจโดนเจ็บหนักครับผม
ถ้าพีพีกูว่ามันน่าจะล็อกหัวกันเนาะ
รีโหลดเลยครับ อมกิจเจ็บหนักมากครับตอนนี้ จะเอายังไงครับจะสู้ต่ออุ้ยหนักจริงๆครับผมใกล้ใกล้ตายแล้ว อมกิจบอกขอเวลาหนีไปฟื้นเลือดแป๊บ นันพงษ์ไม่ยอมครับจะคามาเก็บให้ได้อมกิจหลบครับผมอ่า
ไอ้เห
comeback
comeback ครับผม
ี้ยตายหาแล้วกูเลิกลักเลย
นันพงษ์สับเข้าครับรอบนี้ เอาละครับนันพงษ์เห็นอมกิจแล้วครับเมื่อกี้ อ่าเผชิญหน้าครับนันพงษ์อยู่ที่สูงกว่า อมกิจเริ่มเจ็บแล้วครับเอาไงสู้ต่อครับผมนั้นตายแล้วเรียบร้อย
เชื่อโตไปกลับมาดูสนุกนะน่าดูอะ
สี่ต่อเจ็ด เป็นไงขึ้นเฟนิก
มึงเล่นแบบกูเลยนี่หว่า
เฟนิกระยะนี้ครับผม โอ้ย ระยะนี้ผมว่ายังไงก็ไม่ได้แล้วครับ
เลือดเขาลดแต่ลดเลือดมึงลดอะโอม เอ้ยไม่ดิเลือดเขาไม่ลดแต่
ผมกิจเจ็บครับ ผมกิจเจ็บอีกรอบครับเมื่อกี้เพิ่งเลือดเลือดมา
เอ้ย
เจ็บหนักครับเกือบตายครับนิดนึง
เอามึงจะเล่นกับกูอย่างนี้เหรอขึ้นขึ้นลงลงได้อะ
นารันพงษ์สบายชิวๆครับ
มึงมึงไม่ถนัดพวกย่อยิงเนี่ยโอม กับที่กำบังเนี้ย
เอาละครับต่างฝ่ายไม่เห็นครับตอนนี้นารันพงษ์เอ้ยโผล่ไปเขาเห็น
อ่ะกูเฉลยให้โอมมึงต้องคอย stealth เข้าไปเล่นระยะใกล้กับมันอ่ะถ้ามึงบวกกับระยะไกลมึงไม่ชนะมันหรอก
ไอ้ด้า
อ่าที่ดีจากพี่เซนนะครับ จำแล้วนำไปใช้ ผมกิจเห็นแล้วครับ ผมกิจอยู่ข้างล่างครับวิ่งยังไง เอ๊ะ
ไหน
เจอหน้ากันแล้วเข้าข้างหลังครับผม
เหี้ยใส่
อ่านั่นแหละที่กูบอก
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจครับผม
ใส่เลนสเต็ปอ่า
อ่ามีการใช้ perk ลูกปืนเกิดขึ้นอุ้ย เป็นแล้วครับผมโอมกิจเก็บไปหนึ่ง kill ครับสิบสี่ต่อเก้าครับผม กูข้างเหนื่อยวะ โอ้โหนรันพงษ์เก็บไปอีกหนึ่งคิวครับผมไม่ยอมครับไม่ยอมไม่แต้มแต้มตัวเองน้อยกว่าจริงๆครับผมนรันพงษ์คนนี้
นั่นรันหงคนนี้มึงพูดแบบโคตรเหี้ยเลยฮะ
ก็อ่านชื่อมึงไหมล่ะ เปิดไปได้อีกเป็นสิบห้าต่อสิบครับผมโอมกิจก็ไม่ยอมเช่นกันครับ เรียกได้ว่าไม่ยอมแพ้จริงทั้งที่แพ้มาตามเมื่อกี้ เลือดนักสู้ครับโอ้โห
ติดกำแพง
เฮ้ยมีสิทธิ์ครับอีกแค่สี่ตัวสามารถพลิกเกมได้ครับผมโอมกิจ เอายังไงครับ
โอ้ยเชี่ยเน็ตเป็นเหี้ยอะไร
เอาเด็ดกากครับ
แล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีเนี่ยไอ้เหี้ย ปกติกูเล่น safe แล้วกูไม่เคยออกไปข้างนอกเวลาบู๊อะ
แล้วผมตอนนี้ต่างฝ่ายยังไม่เห็นกันครับ โดนไปแล้วครับผม
อะไรวะเน็ตเหรออะไรวะ
โอมกิจ เป็นที่เน็ตครับผม
เน็ตหรือหลุดมือ
เรียบร้อยครับเน็ตเน็ตครับเน็ตหลุดครับ
เรียบร้อย เออกูก็หลุดไอ้เหี้ยหลุดเพราะกูใช้เน็ต
โอ้ย
กลับมาเกิดใหม่แล้วครับเน็ตกลับมาแล้วผม
มาแล้วนะครับ
เรียกได้ว่าคู่นี้ไก่หมดแล้วครับแล้วเหลือศูนย์จุดสามสามสิบวิครับ
ว้ายเหี้ย
โอ้ปาสโลครับนรันพงษ์หลบได้ครับ ไม่หลงกลง่ายๆผมกิดปาดเข้ามาครับ ยังไงครับเปิดหน้าแล้วนรันพงษ์รู้ตัวครับนรันพงษ์ไม่ยอมก็เปิดโล่เข้าไปแล้วผม เรียบร้อยครับโดนโล่ครับผม
ตายแล้วสิบวิ
ตายโง่ๆครับ
ตายแล้วครับสิบวิเอาให้มึงสบายใจเลยกู
สิบวิ สิบ เก้า
กูเล่นเรนโบว์
ไอ้
แปด
มาไอ้เหี้ย
สัตว์ขนาดมีโล่มึงยัง stealth นะ
โอ้โหนรันพงษ์ครับเล่นเกลียนแล้วครับผม
โอม โอมเลี้ยวซ้าย
ไม่ยอมครับผม โดนครับผมว่า
เฮ้ย
ไอ้อะไรวะไอ้เหี้ย
อมกิจปิดเกมด้วยครับ
เฮ้ยได้
โอ
ว้าว
้
เหี้ยเลยดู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 
โคตรทุเรศเลยล่ะ
เออ เออ
คิวสุดท้ายครับ
อะไรวะ
มึงดูมึงดูไอ้ไอ้ภูดู
นี่กูของกูดูของกูอยู่
เออ
นรันพงษ์ชนะก็จริงครับผม
เล่นจัดเลย
เสมอโอ้ย
ไม่เสมอ
โอ้ย
เจ็ดต่อสิบสองครับขอบคุณที่รับชม